ครับผมเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับขนมเส้น ขนมจีนน้ำยาปลากระบอกนะครับผมพี่น้องแซ่บๆครับผมนี่ขนมจีนไก่ด้วย เอาสวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมวันนี้ผมก็ตื่นครับผมกะทิซักผ้านี่ครับผมก็เป็นบรรยากาศครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นสีครึมๆแน่อย่างน้อยครับนี่ครับบ่มีแดดเลยครับผมพี่น้อง มันก็ตื่นครับเมื่อคืนนี้หนักไปหน่อยครับ ตื่นมังบ่ายสองเป็นบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะครับผมพี่น้อง ครับผม โอ้หน้าใบล่างครับผมก็ตื่น นี่ครับผมเคียงปั้นนะครับนี่ก็เป็นเคียงไอ้ของบริษัทเขาหาไว้ให้นะครับผม กะทิปั้นผ้าก่อนพี่น้องมือนะ เทเลยครับนำเทเดียวเลย นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สิ คิดจะกินขนมเส้นพร้อมนะครับผมพี่น้องเส้นขนมเส้นไว้ให้กินนะครับ กะเฮ็ดขนมเส้นน้ำจิ้มน้ำยาปลากระบอกนะครับผมเป็นน้ำยาปลานะครับ แซ่บๆครับผมที่ใส่ปลานี่ครับผมปลากระบอกนะครับนี่ครับผมที่เอาไปซิดเบ็ดมานี่ครับใหญ่อยู่ตัวนึงนะครับผม ก็เลยคิดยากนะครับผมก็ สีข้างหม้อไว้ก่อนนะครับผมนะครับปิดเตาไว้สักก่อนนะครับผม ข้างหม้อไว้เสร็จเรียบร้อยครับผมก็สิขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับผมพี่น้อง เป็นบ่ซืนบ่ซวงเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดแนวกินกินนำกันว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะครับผมปล่อยเอาครับผมพี่น้องบัดนี้ผมก็ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง ซืนๆจากน้อยเนี่ยแหละครับผมพอดีหม้อก็ฟดเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้องมันก็สิเอาเครื่องใส่นะครับผมก็สิมี ขิงกระชายนะครับแล้วก็ ไอ้ก็สิมีขิงกระชายนะครับผมก็สิมีใบมะกรูดพริกแห้งพริกสดนะครับผม อันนี้ซื้อจากรถไทยเบิดนะครับผมพี่น้องก็สิใส่เลยนะครับ นี่ครับผม ใส่เลยครับผม ตามด้วยตะไคร้นะครับผมเพราะไทยเขา หั่นอย่างน้อยก่อนนะครับผมกับว่าต้นพอดีนะครับผม เมนูวันหยุดนะครับผมคิดยากก็เลยเฮ็ดกินซะแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผม เรียบร้อยครับประเด็นนะ ใส่หม้อเลยครับผม แล้วก็ใส่หอมแดงใหญ่นะครับผมอันนี้ ซื้อหัวน้อยบ่ได้นะครับผมซื้อหัวน้อยรถไทยนี่ซื้อแล้ววันนี้มันกินบ่ทันนะครับผมก็เลยไปซื้อนี่น้ำซุปเปอร์เอานะครับ นี่ครับผมใส่จังซี่เลยครับ นี่ครับผมใส่จังซี่เลยครับผมตัดเป็น4ส่วนนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับบัดนี้พี่น้องก็รอ ให้มันฟดแล้วก็เอาปลาใส่นะครับผม ปลาของกระพร้อมแล้วครับผมมีปลาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นบรรยากาศวันหยุดนะครับผมพี่น้องหาได้แนวกินเมื่อคืนนี้แห้งนะครับผม แห้งอีหลีครับเมื่อคืน แต่ มันมีแนวแก้แห้งอยู่ครับผม นี่ครับผมพี่น้องถอนครับถอนน้ำโคกครับผม โอ้มีแห้งขนาดครับ เกือบลืมต้มไอ้ตีนไก่นะครับผมพี่น้องเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วลืมข้าวนะครับผมเกือบพลาดนะครับผมวันนี้ก็สิ ต้มตีนไก่ใส่น้ำนะครับผมเป็นน้ำยาปลาใส่ตีนไก่นะครับผม น้ำยาปลาตีนไก่นะครับผมนี่ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็ซื้อจากรถไถครับ500 เยนนะครับ ประมาณ150 บาทนะครับผมครับตีเป็นเงินบ้านเขานะครับ แพงอยู่ครับผมน่ากินแพงแพงครับอยู่นี่ นะครับผมวันนี้เรากัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้กับโฟดเรียบร้อยเขาที่ใส่ปลาแดกครับผมพี่น้อง ใส่ถึงปลาแดกขวดถึงปลาแดกตอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นปลาแดกปลากระดีนะครับนี่ครับเป็นกระปุกเลย ซื้อจากรถไทยเพิ่นนะครับผมนี่พี่น้อง อันนี้500กระปุกละ500ครับผม500กับ150 บาทนะครับผมบ้านเรากับ150 บาทนะครับ แซ่บๆนะครับผม วันหยุดนี่แหละครับผมหาแต่แนวกิน นี่โอ้ หอมขนาดครับพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งครับผมพี่น้องตัวปลาเป็นยังไงครับปลากระบี้เลยครับ ปลากระดีนะครับปลาแดกปลากระดี หน่อยเลยครับนี่ครับมันเป็นสิ เป็นปลาตัวปลากระบี้บ้านเราเลยครับนี่พี่น้อง เห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้ก็ที่ใส่หม้อเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ปลานี่เอาไปทอดกินกระเสียบด้วยนะครับนี่ หอมขึ้นมาแล้วครับบัดเด่น เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็จะหยอดผงชูรสจากน้อยนะครับผม เอาใส่อยู่หน่อยนึงนะครับแล้วก็ใส่เกลือพร้อมนะครับผม และเพื่อความนัวนะครับผม ก็จะใส่ปลาแดกขวดเข้าไปนำจากน้อยนะครับผม นี่ก็คนครับผมพี่น้องเบิ่งสีดูครับเป็นตาเสียบอยู่ด้วยครับคุณ ปิดฝาไว้ครับบัดนี้นะ นี่ครับผมกินง่ายๆเลยนะครับ ตัดเล็บออกก่อนนะครับผมเวลากินมันค่อยกินเสียบครับผมพี่น้อง ต้มไปเปื่อยๆเนาะครับ บ่ได้ครับผมตันไก่บ่เข้าครับซอยเอาดีกว่า ตันไก่บ่เข้าพี่น้อง ต้องใส่สูตรนี้เลยครับ กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายความบ่ไหว แล้วว่าตาอย่าเฝ้าถอดใจ ยากปานใดสองเฮาก้าวผ่าน ลาคำเอ้ยแม่น้องบ่มัก นี่ครับผมพี่น้องบัดนี้ก็เฮ็ด ตัดเล็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับผมตีนไก่ก็ต้มนะครับผม พอดีลืมใส่กระเทียมพี่น้อง ในนั่นนะครับผมลืมข้าวครับผมเฮ็ดไปลืมไปพี่น้อง เนี่ยคนเมาข้างนะครับผม ลืมให้ลืมว่าครับผมคิดไปคิดมาเอ้าลืมใส่กระเทียมก้อนเนี่ยครับมันดอก ใส่กระเทียมก้อนพี่น้องลืม นี่ครับผมกระเทียมครับ คิดพ่อเทระย่างครับผม โอ้แย่อีหลีครับมันนะ เกียบนะครับผมเกียบบ่ได้ใส่ คิดไปคิดมาบ่ได้ใส่กระเทียมต้นนะดอก นี่ครับผมกระเทียมมาใส่หัวนึงเลยนะครับ ทีนี้มาเบิ่งครับผมฟดรัวๆดีขนาดครับผมพี่น้องคนครับ นี่ก็ซิมเบิ่งก่อนนะครับผม นัวอยู่ครับ นัว วันนี้ฟดได้ที่เราได้ครับบัดนี้นะมันก็จะใส่ปลาลงไปได้ครับ ก็จะใส่ปลา นี่ครับผมพระเอกของเรา ปลากระบอกทะเลนะครับผม นี่ครับผมใส่เลย พอครับบัดนี้นะปิดไว้ครับ มาที่นี่เตานี่ผมก็สิต้มตีนไก่ครับบัดนี้นะพี่น้อง เปิดน้ำใส่นะครับผม เอาผมนี่ก็จะซอยผักไว้ก่อนนะครับ ไม่มีผักอย่างไรครับผมมีแต่ผักกะหล่ำทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ครับผมซอยต้นบางๆนะครับ ผมพี่น้องผมจะพาไปเบิ่งผักสะระแหน่ครับผมมันยังบ่นะครับแต่ว่าอากาศ แต่ว่ามันบ่น่าจะยังหรอกครับผมว่าอากาศมันหนาวแล้วนะครับผมพี่น้อง สะระแหน่รุ่นอ้ายเพิ่นปลูกไว้นะครับผมเพื่อจะกลับบ้านนั่นแหละครับ นี่ครับผม โอ้ยังปรุงอยู่ครับผมแต่บ่หลายปานใดนะครับ นี่พี่น้อง สะระแหน่ครับผม อันนี้ผู้ใดมีผู้ใดฮู้สูตรนะครับผมถ้าหน้าหนาวเราเฮงใดมันค่อยสิบ่ตายนะครับผมพี่น้อง สะระแหน่กับผักแพรวนะครับผม พอแล้วพี่น้องได้ซ้ำนี่แล้วครับผม เพราะมันเป็นกินนะครับผม เพราะแต่ว่าผักแพรวบ่เห็นนะครับ คนญี่ปุ่นเอาไปใส่ระวุ่นเอาไปทิ่มแล้วไปจ้ะ นะครับผม ผู้ใดฮู้สูตรวิธีเอาไว้นะครับผมว่าเอาไว้อย่างใดมันค่อยสิบ่ตายนะครับหน้าหนาวนะครับผม คอมเมนต์บอกกันให้ด้วยครับ เอาครับผมพี่น้องบัดที่นี่ผมก็เอาปลาออกมาแล้วนะครับผมนี่ก็สุดยอดแล้วครับผมนี่ก็สุกแล้วครับผมเปื่อยแล้วพี่น้อง เราก็สิมาใจปลาออกนะครับผม บ้านผมเอื้นใจเลยครับโลกทางคือก็จะเอื้นเอียงนะ อันนี้มันสิเป็นปลาบ่มีก้างไอ้ก้างน้อยนะครับ นี่ครับผมเนี่ยขาจนพูนดีขนาดครับคุณนะ นี่ครับผมเอาก้างออกครับ มันเป็นปลากระบอกนะครับผมว่าเผากินน่าจะแซ่บอยู่ เราก็เฮ็ดแค่เรียกครับนี่ มีแต่ว่ามานึ่งกินมาเนี่ยซื้อไปซิดกับไปแค่เรียกกันครับผมคลิปที่แล้วเนาะ นี่ครับผมก้างมีซ้ำนี่หรอครับผมจะก้างยังไงนี่ เบิ้งครับผมเนี่ยมันดีขนาดนี้นะ มันครับผมพี่น้อง นี่ครับผม มันมีก้างเลยครับ นี่นะครับ ครับผมพี่น้อง นะครับผมเนี่ยขาวจนพูนครับ เอาครับผมพี่น้องหลังจากเขาไอ้ใจปลาเรียบร้อยแล้วครับก็จะทาเอาเครื่องขึ้นนะครับผม เป็นเครื่องที่เราเอาใส่นี่แหละครับผม นี่ครับ เท้าขึ้นไว้นะครับผมแล้วก็เอาไปตำใส่กับปลานะครับ ตีนไก่ก็สิเปื่อยแล้วล่ะครับนี่ แต่ว่าเอาให้มันเปื่อยๆนะครับผมก็ไว้กินให้มันดูดตุ๊ดๆออกรสนะ นี่ครับผมดับแก๊สเลยครับ เอาเครื่องออกไปตำนะครับผม ไม่เคยเฮ็ดกินเจ้าเทียครับอยู่บ้านนะครับ มาอยู่นี่ มันบ่มีตลาดซื้อกินคือบ้านเฮานะครับผม อยากกินอย่างก็เฮ็ดกินเองครับบ่เคยเฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดกินนะครับผมลองเบิ่งนะครับหาเบิ่งใน YouTube เอาพี่น้อง คิดยากก็ย้อน YouTube แหละครับผมเบิ่ง YouTube หลาย ในงานเมืองนอกนี่เสพติด YouTube ขนาดนี้ครับผม นี่ครับผม นี่ครับแต่เครื่องนี่ก็เครื่องหม้อแล้วพี่น้อง เป็นนะ วันนี้เราก็สิไปตำนะครับผมตำใส่กับเนื้อปลานะครับผมแล้วก็เอามาคั่วใส่กับน้ำที่อยู่ในหม้อนะครับนี่ครับผมนี่ก็เป็นเครื่องของเรานะครับผม ตอนนี้เราก็สิตำนะครับผม ไปใส่พริกนะครับแต่ว่าตะไคร้นี่เราต้องซอยอีกครับผมตัดให้มันเป็นน้อยๆค่อยตำมันค่อยแหลกง่ายนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ ถ้ามันต้นใหญ่หลายมันก็ นานแหลกนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นขิงกระสาย ซื้อรถไทยเบิดนะครับนี่พริกหงพริกแห้งมันนะครับ นี่ครับผม ถ้ามันต้นใหญ่หลายตำมันก็ซอยมันสีแหลกนะครับผมมันคานก่อนนะ เอาสีเลยครับ เรียบร้อยครับบัดนี้ ใส่เลยครับผม น้ำหลายๆคันมีเครื่องปั้นคือสิดีอยู่ครับผมปั้นเอารสง่ายดีเนาะ ไม่ได้มาย่างตำยากนะครับผม นี่ครับผมบัดนี้นะแต่เครื่องก็เต็มโคกแล้วครับพี่น้อง เบิ้งรถครับผม <laughs> ตำก่อนนะครับ ก็ว่าแรกพอได้การอย่างนั้นก็เอาปลาใส่นะครับผมนี่ครับ เนี่ยปลาใส่เลย นี่ครับผม มันค่อยๆตำเข้าไปครับมัน ค่อยที่เข้ากันนะครับผมพี่น้อง รู้สึกว่าโคกสิ้นน้อยโพดพุ่นละครับนี่พี่น้องเมื่อเราก็ตำมาเปลี่ยนขึ้นมาเลยครับผม นี่ครับผมพี่น้องวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ตำแรกแล้วครับนี่ครับผม เรียบร้อยครับนี่พี่น้อง ซิมเบิ้งครับ ซิมเบิ้งอย่างน้อยครับผมจะเป็นรสชาติยังไงครับ เผ็ด <laughs> นี่ครับผมนี่เราก็จะเอาเครื่องมาใส่หม้อเลยนะครับผมที่ห่อตำบางอย่างนี่ครับ นี่ครับผม มันต้องใส่น้ำล้างสากพร้อมนะครับผมพี่น้อง นี่ครับแล้วผมก็เอาเครื่องที่เราตำนี่ครับผมลงใส่ในหม้อเลยนะครับผมพี่น้อง มันสิกระเด็นนะครับผม ต้องใส่อันนี้นะ ปั๊บ นี่ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง ข้นๆเลยครับคุณน้อง เบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง ข้นๆเลยครับข้นๆเลย ลอยครับผมเลยนะเบิ้งพี่น้องจะแซ่บขนาดครับผม เบิ้งเลยครับ ปลาเทียนดีขนาดครับผมพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ นี่เราก็จะใส่ตีนไก่เลยนะครับผมนี่ครับ บ้าครับนี่ก็เป็นน้ำขนมเส้นนะครับผมน้ำยาปลากระบอกนะครับผมใส่ตีนไก่พร้อมนะครับผม ส่วนหม้อนี้เราก็สิลวกเส้นนะครับผมเป็น ที่ว่าขนมเส้นกับบ่แม่นนะครับเรากินแทนขนมเส้นก็ได้นะครับผมมันเป็นเส้น มันเป็นเส้นอันนี้ครับ มันเป็นพวกเส้นโซบะเส้นโซมิงครับเป็นสำหรับมีที่ว่ากินเย็นนะครับผมบ่แม่นไอ้มีฮ้อนเด้ ลวกแล้วก็กินกับพวกมันเป็นมีเย็นนะครับเป็นมีเย็นนะครับผู้ผมกินกับกินแต่นี่นะครับผมไปตำลวกแล้วก็มาตำกับจังขนมเส้นบ้านเฮานะครับผมพี่น้องถ้ามาเบิ่งนะครับผมว่าขั้นตอนในการเฮ็ดนี่มันเฮ็ดจังไดนะครับลวกจังไดนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับผมพี่น้องแกะว่าแล้วมันก็สิเป็นแท่งสิครับผมเป็นแท่งก็เป็นเส้นน้อยๆจังซี่นะครับผม เป็นเส้นน้อยๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะทอดมาให้เบิ่งนี่ครับเป็นเส้นจังซี่นะครับ เอาไปแกะออกซะก่อนนะครับผมเอาไอ้ตัวนี้มันออกซะก่อนครับ นี่ครับผม แต่ว่าหม้อฟดแล้วก็ใส่หม้อเลยนะครับผมพี่น้อง พอยๆเลยครับหักง่ายๆครับผม มันก็ใส่หม้อเลยนะครับ ปั๊บนะครับผม นะครับตัดรอจากน้อยนะครับประเด็น นี่แหละครับ นี่ครับผม บ่คนก็ได้ครับเส้น มันซีบ่เส้นมันบ่ติดกันเลยครับนี่มันที่เป็นเส้นไปเส้นมันเลย นี่ครับผมปล่อยไปอย่างน้อยประมาณ5 นาทีถึง10 นาทีนะครับ มันก็ที่สุกพอดีแล้วก็เอามาใส่น้ำเย็นนะครับผมเพื่อให้เส้นมันแข็งขึ้นนะครับนี่ครับผมพี่น้องอันนี้ก็เริ่มที่สุกแล้วครับผมจะออกมาอย่างนี้ครับผม นี่ครับผมจะออกมาเป็นเส้นอย่างนี้เลยครับน้อยๆอย่างนี้ครับ ก็ยังเส้นนะครับแต่ขนมเส้นบ้านเฮาเลยแหละ ยังบีบสูมบีบใหม่ๆนี่ครับ แต่ว่ามันบ่เป็นเกลียวมันบ่เป็นกีบไปซื้อนะครับผม นี่ครับผมเรียบร้อย อันนี้ก็สุกแล้วล่ะครับผม ปิดแก๊สครับอันนี้ก็สิมาเทใส่น้ำเย็นนี่ครับผม เปิดน้ำเย็นใส่นะครับผมนี่ นี่ครับผมเทลงเลยครับแบบนี้ นี่นะครับ คนครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับมันก็จะประมาณนี้เลยเส้นงามดีเลยครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับบัดนี้นะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ้งนะครับผมมาชิมเบิ้งว่ามันที่แซ่บส่ำใดนะครับผมเดี๋ยวจะเอิ้นหมู่มาชิมนะครับผมนี่นะครับผมเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมสำหรับขนมเส้น ขนมจีนน้ำยาปลากระบอกนะครับผมพี่น้องแซ่บๆครับผมนี่ข้นๆเลยครับผมใส่ตีนไก่พร้อมนะครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นเมนู อันนี้ก็เป็นเมนูขนมเส้นน้ำยาปลากระบอกนะครับผมเป็นน้ำยาปลานะครับผม พี่น้องกินนำกันครับผมอันดับแรกนะครับ ใส่ผักเข้าหลายๆครับผมนี่ครับผม ใส่ผักหลายๆนะครับผม ผักกะหล่ำนะครับ นี่ครับผมเส้นขนมเฮา นี่ครับผม กันนี่ครับผม น้ำยาของเขานะครับผมน้ำสูตรเด็ดเลยด้วยนะ เบิ่งครับผมพี่น้อง เบิ่งครับผมใส่ตีนไก่ด้วย ใกล้ๆครับผมพี่น้องใกล้ๆ ทีเด็ดมา นี่ครับผม
โอ้
นี่ครับผม เรียบร้อยครับบัดนะ
อืมแซ่บอยู่
เสียบเมียหนึ่งกันคน
แซ่บ
นี่ครับผม น้ำตาลพอไหม โยนน้ำตาลมา ได้อยู่เนาะ
อืม
แซ่บๆครับผม ทานบ่ทานบ่
ใส่พริกแกงด้วยไหมเนี่ย
ฮะ
ใส่พริกแกงด้วยเหรอ
บอกว่าใส่พริกแกงเด่น
เหรอ
แห้งบ่วัน
แห้งอยู่
แม่นแห้งเสียเมื่อคืน
คอแห้งเลยกูตื่นมา
ครับผมไม่ต้องตีนไก่เปื่อยฮะ โอ้แซ่บๆ ไม่อยากไปทางเค็มน้อยนึงกันหรอก
พอดีแล้ว
เป็นไรครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับบ่
ผ่านอยู่ผ่าน
กินให้เบิ่งหน่อย
ในอยู่
ครับ
<laughs>
นี่ครับผมผู้ใดไปซิดมาแล้วว่าเฮ็ดหยังบ่แซ่บเนี่ยลองเฮ็ดน้ำมีกินเบิ่งครับผมแซ่บๆเลยพี่น้องโอ้เครื่องมั่วพวกนี้เนาะ
บอก ตัวเดียวนี่นะ
เออ นี่ผมพี่น้องแซ่บๆอ่ะ
แอบมันตื่นระบบ
ครับผมแซ่บๆวันหยุดครับผมพี่น้อง มา กินไก่พี่น้อง พอเลยมันไม่ต้องเปื่อยหลาย
ครับไอ้ คลิปตากผ้าอีกใช่ไหม
แซ่บแบบเขาว่ะ สุดยอดครับผมบัดนี้นะสำหรับเมนูวันหยุดของนะครับผมนี่ก็เป็นเมนู ขนมเส้นครับผมน้ำยาปลากระบอกนะครับผมใส่ตีนไก่พร้อมนะครับนี่ครับ ตีนไก่เปี๊ยะๆครับผมอ๋อผมพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายนะครับผมก็เป็นคลิปเฮ็ดน้ำขนมเส้นกินกันวันหยุดนะครับผมพี่น้องแห้งนะครับก็เลยหาแนว สดน้ำนัวๆแน่น้อยนะครับผมแต่บ่มีอีหยังหลายครับผมก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ